สุขสันต์วันเกิดจ้า
วันนี้เป็นวันเกิดป๊าป๊า
สุขสันต์วันเกิดจ้า
พวกเราไม่มีอะไรจะให้นอกจากเค้กก้อนเล็กๆ
เดี๋ยว
จุดเลยพี่คิมจุด ปีนี้พี่คิมจุดให้ป๊า จุดคนละก้อนก็ได้ ให้พี่คิมจุดก้อนหนึ่ง ให้น้องจีนจุดก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวหนู
ไม่รู้ว่าจะได้กินเค้กดีหรือเปล่านะ
เดี๋ยวหนูจุดก้อนชมพู
ฮะ
หนูจุดก้อนชมพูเด้อ
จะจุดก้อนชมพู
ที่จะจุดหมด
กว่าจะได้กินน่าจะเละ
ว้ย
เฮ้ยอย่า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 เบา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 
โอ้
เร็วเร็ว เดี๋ยวเทียนมันไหม้ไม่เท่ากันนะเธอ
โอ้ย ไฟแก๊สไม่ติด
เออ นั่นแหละแมนแล้วเอาอีกอันหนึ่ง
อีกสามอีกสี่อันอีกสี่อัน
อีกอันหนึ่ง
เขาไม่ให้ปลาจุดต้องไฟบวก
อ่ะแล้ว
แก๊สบวก
เดี๋ยวมันไหม้ไม่เท่ากันนะเออพอแล้วติดแล้ว อ่ะน้องจีนมั่งน้องจีนจุดข้างนี้
แต่เรากินเจอ
ไฟ
จีนจุดข้างนี้
ให้พี่จุดให้
โอ้โหน้องจีนก็จุดได้นะเนี่ย
พอ ปิด
ว้าว
พอ
อืม
เดี๋ยวมาต้องปิดไฟแล้วสวยมากเลย
แล้ว ดึงทีละอันกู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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้เราจัด วันนี้เราไม่ใช่จัดสิชอบพูดผิดอยู่เลยวันนี้
วันนี้เราทำ Happy Birthday กัน
ไม่ใช่น้องจีนก็พูดผิดวันนี้เราจะอวยพรวันเกิดให้ใครบางคนที่นั่งอยู่แถวแถวนี้ใครน้องจีน
ให้ป๊า
เหรอ
ป๊าป๊าเป็นวันเกิด
อ่ะร้องเพลงเร็วเดี๋ยวเทียน
อ่ะ
Happy Birthday
ละลาย Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
Happy birthday to you
ทูย
อวยพร
อ้าวใ
ู
ป้าอวยพร
ครเป่าใครเป่า
เอ้ยอธิษฐานก่อนดี
ป้าอวยพรป้าอวยพร
อธิษฐานก่อนดี
ป้าอวยพรแล้วป้าก็เป่า
อ่า
ขอให้พวกเรา
เฮ้ย
ครอบครัวด้วย
ครอบครัวด้วย
ห
จะเป่าดับไหมเนี่ย
นูจะ
หนูจะเป่า
อวยพรด้วยหนู
อ่ะเป่าพร้อมกันแล้วกันน้ำลายนะหนึ่งสองสาม
อยากกินด้วย โอ้ย
โอ้โห เฮ้ยทำไมไม่ดับ
เอาไปหนึ่งสองสาม
โอ้ดับแล้ว
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยไม่ยอมดับ
ไม่ดับอีกเอ้ยน้ำลาย
เอ้ยเทียนกระเด็น นี่
โอ้โหทนทานจริงๆเลยเนาะ
ปอดปลอด
โอ้โอ้ยังติดอีก ระวังกระเด็นใส่ตานะเธอ โอ้โอ้
โอ้
นานนาน
เล่น
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเทียนไม่ยอมดับเนี่ยฮะ ดับไหมโอ้โห เอายังจะติดโอ้
จะได้กินไหมเนี่ย
เออ
น้ำลายเต็มเค้กแล้วโอ้
นั่นน่ะสิ
จะได้กินไหมเนี่ย
โอ้โห
แล้วใครจะกล้ากินน้ำลายเนี่ย
ไม่
โอ้โห
พอให้พี่เป่าเดียว
ติดไหมเอ้า โอ้ ไหนลองดูสิไม่ต้องเป่าดิอยากรู้มันจะติดขึ้นมาคืนไหม รอรอรอเอ้า เทียนไม่มีวันดับ
ดับแล้วเย้
สำเร็จหนู
นึกว่าแต่จะไม่ดับเนาะเอ๊ะทำไม
อวยพ รขอให้หนูเป็นเด็กดี
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่วันเกิดตัวเองซะหน่อยมั่วปะ
เฮ้ย
เอ
ขอให้หนูอร่อยที่สุด
อ